สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC เดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ตลาดมารวย มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เดี๋ยวนี้ โอ้ ทีมงานเฮากำลังทยอยมา ติดตามคนกันมาติดๆ เลย รถบัสสามคัน สี่คัน ตั้งทางใดล่ะเวที
ว่าเดี๋ยวก่อนพ่อ
ฮะ
ก่อนนะว่าคุณบอกว่าเขาตั้งสังกะสีแค่นี้เนี่ย
อะไรก็
เนี่ยสังกะสีอ่ะ
บ่
แม่น เขาก็จอดอยู่เลย
เออ เออ เออ
เอาไปวันนี้ เนี่ย ก็ใส่สองกล้อง ได้เลย
หางานให้เขา ไคแน่ แต่ว่าฝนตกทุกมื้อบ่ครับ มื้อวานนี่ ตกมื้อวานนี่บ่ฝน เวที อ๋อ หันหน้ามาทางนี้เวที อย่าแล่นโค้งไปไกลแล้วเด้อ โอ้ ดินแก่นดี พอ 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 พอแล้ว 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 ไปเคียงเขา พอ
จอดได้พอเขา เวทีเขานี่
ติดกับป่าอ้อยเลยพี่น้อง
นี่ละนี่ละ โอ้ยไปคุณ ว่า
ฮะ
จอดไหน เอาไปที่ตั้งนี่ดิ
ไปจอดเรียงกันไปดีแหละฮะ
ที่ตั้งนี่ติดอยู่เลยดิ
ติดแล้ววะ
แมนต้องถอยไปเลย
ถอยก็ถอยแต่มุงนี่เขาจะกางเต็นท์
อ๋อกางเต็นท์ยาวนี่
เต้นนั่นนะเขาไปเต้นนั่น เต้นชุดเต้นขนเขาเนี่ยไหม
อ๋อคนเขาต้องถอยไปอีก เออไม่หรอก เขายุดจุดก่อนครับ เดี๋ยวไปมากันไหม
เขาจอดข้างนอกก็ได้
ฮะ
เขาจอดนอกสังกะสีก็ได้
เขาจอดข้างนอกเพราะว่าเขาแอบทั้งสีตรงนี้คุณเดี๋ยวอยู่ แอบไม่ดีเลยเนี่ย
เพราะบ่กว้างมันเดินบ่กว้างนี่เขาเลี้ยวบ่กว้างที่ตัวเขาสิแอมตัดมัน
เอาเลยนะ
เดี๋ยวให้รถกองรถขนเขาเข้าก่อน แล้วเขายัง
โอ้
ให้เขาเรียงกันก่อน
เอ๊ะ
เขาชะลอไว้ก่อนก็ได้เขาชะลอไว้ก่อน
พอดีเรื่องสังกะสีมาที่นี่เด็
เออเขาชะลอไว้ก่อน
ไปมา
แล้ววันนี้เขาต้องจอดในสังกะสีหรือข้างนอกเลย
เขาจอดนอกก็ได้รถบัสเพราะเขา
เอารถขนมาดิรถขนน่ะ
ล้อมแคบๆร้อยเขารถขนตั้งเถอะ
เริ่มจอดนะ พี่ สังกะสีอยู่พี่สังกะสีอ่ะ สังกะสีอยู่พี่
เบื้องนี่บ่แม่นเบิดวันเถอะครับ
ครับผม
เอาแค่มันบ่
ใช่แค่นั้นขึ้น
อ๋อเขาคือให้เฮาหน่อยแท้
ฮะ
เขาคือให้หน่อยแท้
ครับว่าอะไรกัน
ฮะ
อ้อมอยู่เนี่ยแหละเอาไว้รถไอ้
อ๋อ
เดี๋ยวทีมงานเข้ามาด้วย เวลาทีมงานมา
รถทีมงานจอดมันเถอะ
ใช่ทีมงานจอดแล้วก็ไหนจะศิลปินเข้ามา
เออ
ฮัลโหลครับเฮีย ได้ครับ ครับไม่มีปัญหาได้1,500ก็ได้เฮีย1,500 1,500 1,500 1,200ก็ได้ ครับ พอดีครับพอดีผมมาบอกเขาตั้งเวทีตรงไหน ตอนนี้มีรถศึกษานะครับมา3 คัน
อ๋อ
เนี่ยพี่พื้นที่ของตลาด96ไร่แต่รอหมดสัญญาอ้อยจากโรงงานน้ำตาลแล้วก็จะเทพื้นทำเหมือนตลาด10
อืม อ๋อ
วันใหญ่เลย
เอามาปลูกไว้
ใช่รอหมดสัญญาจากโรงงานก่อน ตอนนี้เขาโรงงานเขามีสัญญาอยู่เช่าอ้อย
อืมๆ สภาพมีทั่วเต็มหมดเลยเนี่ย
ครับนั่นแหละทั้งหมดเนื้อที่ทั้งหมด96ไร่เฮียโอ๊ต
เอ อ
ซื้อเรียบร้อยแล้วครับ1,000 ล้าน
อ
ครับตืรงนี้ 1,000 ล้านครับรอทำเป็นธุรกิจ
ม มันติดถนนมันติดถนนใหญ่เนาะ
บันเทิงโดยตรง ถนนใหญ่ครับบันเทิงเลยครับแล้วก็ไม่มีเสียงเรียกร้องด้วยเล่นแจ้งได้สว่างเปิดเต็มที่อัดได้เลย
เอ อโอเคโอเค
ครับผม ครับ
นี่ล่ะมักจั่งซี้ล่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยวันที่5นะครับวันที่5ของแม่นกน้อยนะครับที่นี่แหละตลาดมารวย
หม้องเก่านี่แม่นบ่
ใช่แล้วก็วันที่22ก็ของเพชรลำเพลิน
อ๋อ
ตรงนี้แหละครับ 22ที่ตลาดมารวยนี่แหละครับ
อืมๆ
ทุกคณะแหละต้องได้มาตรงนี้หมด
ประมาณนี้นะ
ทุกคณะต้องได้มาหมด
อ้าวๆๆๆโอเคๆๆๆ
กำลัง บิวอยู่กำลังบิว กำลังบิวอยู่ ตอนนี้เฮียโอ๊ตก็อยากซื้ออยากได้สาวน้อยสัก10 คิวอ่ะ
เออ
ปฐมได้แล้วนะฤดูกาลหน้าครับปฐมได้แล้ว5
ได้แล้ว
คิวครับจ่ายแล้วจ่ายเงินสดแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อืม
ครับแม่อิ๋วบอกยอมแล้วยอม
<chuckles>
อยากได้สาวน้อยสัก10 คิว ครับ ตัวแค่ตลาดมารวย ในเครือข่ายของแก
อืม
หุ้นส่วน <laughs> ครับ
คนเที่ยวงานได้เยอะบ่
ครับ
แถวๆนี้
ครับ หุ้นส่วนตลาดมารวยก็มี แม่ทัพภาคที่2อดีตแม่ทัพครับ
เออ
เยอะแยะหมด
อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ครับพี่น้องครับ รถบัสมาหมด ทุกคันแล้วครับพี่น้องครับ คันที่4แล่นเตลิดกำลังถอย เข้างาน